สวัสดีค่ะ โอเคขอกลับมาเป็นคนไทยปกติ กลับมาพบกับทิก เราจะมาแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางหลักสิบหลักร้อยที่หาได้ง่ายๆในเซเว่น 안녕하세요 감사합니다 ใช่ปะวะ ไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าทำไมวันนี้มาแปลกๆ เปิดตัวด้วยภาษาอะไรมั่วๆ โอเควันนี้นะคะทิปจะมาแต่งหน้าในลุคเกาหลีนั่นเองไม่ต้องบอกก็รู้นะคะ พูดมาสักขนาดนี้ แต่ว่าวันนี้เราจะมาแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางหลักสิบหลักร้อยที่หาได้ง่ายๆในเซเว่นนั่นเองค่ะ เย้ ได้ทำสักทีนะคะสำหรับคอนเทนต์นี้เพราะว่ามีคนขอทิปมานานมากๆแล้วน่าจะเกือบเดือนแล้วนะคะ แต่ว่าทิปไม่มีเวลาทำสักทีนะคะ ต้องขออภัยจริงๆนะคะ ว่าวันนี้นะคะ มาตามสัญญาแล้วมาทำคลิปให้แล้วนะคะ แล้วบอกเลยว่าคลิปนี้ no sponsor จ้า ไม่มีสปอนเซอร์ เพราะฉะนั้นใช้จริง ใช้เอง เพิ่งใช้ด้วย ลุคที่ได้ในวันนี้จะใช้เครื่องสำอางอะไรบ้างไปดูกันเลย ตัวแรกที่จะใช้นะคะจะเป็นตัวนี้เป็นรองพื้นนะของสมูทโตะผิวกระจ่างใสปกปิดรอยสิว ป้องกันการเกิดสิวใหม่ไม่ทำให้ผิวอุดตัน ควบคุมความมัน กันน้ำกันเหงื่อกันแดด อ่ะ บางเบาแล้วก็มีความปกปิดในระดับมีเดียม ก็ได้สีแบบเป็นธรรมชาติเลย ค่อนข้างพอดีกับผิวไม่สว่างมาก ก็ได้ประมาณนี้เลย มีความปกปิดในระดับถ้าเต็ม 10 ให้ความปกปิดในระดับ 5 ดูผิวหน้าดูผิวคอ แต่ถ้าผิวแบบขาวเหลืองไปจนถึงแบบสองสีอะไรเงี้ยน่าจะรอดนะคะ ลองตัดสินใจกันดู <laughs> แล้วต่อมาจะลงเป็นคอนซีลเลอร์แล้วก็ contour นะคะ เลือกมาเป็นตัวนี้เลย ตัวดีตัวดังที่ใครก็บอกว่า <tsk> นะมันดีอย่างงู้นอย่างนี้หาซื้อกันยาก ตัวนี้เป็นของ U-Star 2 in 1 นะคะ มันเป็นไฮไลท์ดั้งโด่ง แล้วก็ผิวเนียนเป๊ะ ก็คือเป็นไฮไลท์แล้วก็คอนซีลเลอร์อย่างนี้ปกปิดติดทนบางเบาไม่อุดตันผิวนะคะ ติดทนกันน้ำกันเหงื่อว่างี้ อ่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้สองหัว แล้วเรามา โอเค แล้วก็อันนี้เป็น contour สี coffee น้ำตาลนะคะ แบบไม่ได้เข้มมาก ปาดง่าย แล้วก็เกลี่ยง่ายอยู่ พอสมควร เราลองมาดูคอนซีลเลอร์กันดีกว่า ตัวเนื้อคอนซีลเลอร์เนี่ยมีความบางเบานะคะ บางเบามาก ปกปิดในระดับ medium เหมือนกัน ไม่ได้ full coverage อ่ะ ก็คือไม่ได้ปกปิดมาก โอเค ดีอยู่ ตัวต่อมาจะเป็นลิป เราจะมาลงแก้มกันแล้วก็ตาเนาะ วันนี้จะเลือกเป็นลิปของ Samuto นะคะ Moisture Velvet นะคะ ตัวนี้อาทิตย์จะใช้เป็นสีนี้ Warm Peachy นะคะ แต่เนี่ยชอบเลย อันนี้คือต้องให้ ก็คือด้วยสีแล้วก็ด้วย texture อะไรทุกอย่างก็คือทำมาดี จะเป็นเนื้อแบบเหมือนเนื้อกำมะหยี่นะคะ เนื้อแบบมูสมูสนิดนึง ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน สีสวยชอบสีนี้ ต้องให้ค่ะจริงๆ อันนี้นะ อันนี้ฝั่งนี้ ต่อมาเราจะมาลงแป้งกันค่ะ ของ Q Place นะคะ เนื่องด้วยแบบที่เป็นราคามันถูกอ่ะ 79 บาทเองถูกมาก อันนี้คือ Euphoria Retouch Oil Control Foundation Powder SPF 30 PA บวกบวกบวก ตัวนี้ก็คือเป็นแป้งพัฟผสมรองพื้นนั่นเอง โอเค แกะ อ๋อ มันก็คือที่ อย่าง อ๋อ โอเค น้องก็จะเป็นแบบปุ๊กปิ๊กแบบนี้เลย นี่แบบนี้ แล้วก็จะมีตัวที่รองชั้นแป้งนะคะ หนึ่ง เป็นตัวพลาสติกหนึ่งอัน แล้วก็เป็นพัฟ เป็นพัฟ เป็นพัฟนะคะ ที่แบบว่าปกปิกมาก เล็กมาก อ่ะ ดู ใหญ่กว่าตอนนิดนึง คือถ้าลงหลายครั้งก็คือแบบไอ้นี่เลยอะ แน่นมาก อ่ะ ให้ดูข้างที่ลงแล้ว วันนี้ไม่ได้ลง เดี๋ยวเรามาเขียนคิ้วกันค่ะ นี่ตัวนี้ที่ทิปเลือกมาเป็นของ Sis to Sis นะคะ เบอร์ 01 ตัวนี้ถูกมาก 49 บาท สี Oak Brown น่าจะเป็นสีน้ำตาลเข้ม มันจะมี2หัวเป็นหัวแปรง อ่ะ มาดูตัวดินสอก่อน ตัวดินสอจะเป็นแบบหมุน แบบนี้ หัวของเขาจะเป็นสามเหลี่ยมนะคะ แบบตัด ดูดีอยู่นะ แล้วก็จะมีหัวตัวนี้ แปรงที่ใช้ปัดคิ้วก็จะเป็นแบบกลมๆ ปกปิกแบบนี้น่ารักอ่ะ ไม่เคยเห็นดินสอเขียนคิ้วอันไหนทำแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาปัดคิ้วก่อนแล้วก็ค่อยมาเขียนเนาะ เดี๋ยวลองเขียนที่มือให้ดูก่อนนะคะ สีก็จะประมาณนี้ oak brown แล้ววาดเป็นเส้นคิ้วก่อนนะคะ โอเค เอ้ยแต่ข้อดีของการที่เขาทำแปรงแบบอันเล็กแบบเนี้ยมันก็ ดีเหมือนกันตรงที่ว่ามันเข้าตรงซอกแบบอะไรเงี้ยได้ง่าย อย่างแบบจะปัดหัวคิ้วก็ไม่ต้องไปกลัวว่าจะโดนกลางคิ้วอะไรอย่างงี้ ก็ดีนะ มาต่อกันที่สิ่งที่ตื่นเต้นไม่แพ้กันนั่นก็คือ eye shadow อันนี้เลย เลือกเป็นอันนี้มาของ Mini Me Sugar Bomb BY นะคะ Brown Sugar สีก็จะเป็นโทนแบบ Earth Tone อะไรอย่างนี้ เกาหลีอยู่ เดี๋ยวเรามาลองทาก่อนว่ามันจะเกาหลีจริงเปล่า จะมีความเป็นฝุ่นออกครีมนิดๆ มาลองลงกันนะคะ เดี๋ยวทิพย์จะเริ่มเป็นตัวนี้เลย ตัวนี้เป็นสีเบสนะคะ เฮ้ย คือแขนทิพย์มันขาวเว้ย พอมันทาตรงนี้มันเลยไม่ค่อยเห็น แต่พอทาตรงตา ตาทิพย์มันคล้ำ พอทาสีขาวมันก็จะเห็นชัดอะ โอเค ลงตัวเนี้ยครึ่งตา เนี่ย ตรงเนี้ยถึงครึ่งตา แล้วก็ตามด้วยตัวนี้นะคะ ตรงกลาง แล้วก็เกลี่ยให้มันแบบฟุ้งๆ เพราะว่าตัวเนี้ยมันมี shimmer ที่แบบเม็ดใหญ่มาก ก็ต้องแบบ นะ พยายามเกลี่ยๆให้มันดูแบบนวลๆฟุ้งๆอะไรอย่างนี้ ก็จะได้เป็นลุคประมาณนี้ แล้วก็ขอบตานะคะ ก็จะทาเป็นตัวนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ จะเป็นสีทองทองนะคะ จะเป็น shimmer เม็ดเล็กๆ ลองลงไปที่เปลือกตา เนื้อ pigment นะคะ ค่อนข้างละเอียด แต่ว่าไม่ได้แน่นมาก ไม่ได้ตึบเท่าแบบ counter brand อะไรขนาดนั้น แต่ไม่แย่นะคะ ถือว่าโอเคเลยในราคา100กว่าบาทโอเค โดยรวมโทนสีโอเคเลย แต่งได้ง่ายนะคะ ก็โอเค ถือว่าให้แหละ palette นี้ดีอยู่ จะมาดัดขนตา ดัดขนตาเนี่ย คือที่ดัดขนตาทิพย์ต้องขอใช้แบบว่าของที่ทิพย์มีนะ เพราะว่าที่ดัดขนตาที่เซเว่นหาไม่เจอจริงๆ โอเค หลังจากดัดขนตาเรียบร้อยแล้ว มาถึงขั้นตอนการปัดขนตา มาสคาร่าที่ทิพย์เลือกมาในวันนี้นะคะ เป็นของ Maybelline Hyper Curl นั่นเอง เจ้าดีเจ้าเดิม เจ้านี้ชอบมากมาแต่ไหนแต่ไร แต่ว่าข้อเสียก็คือมันน้อยนะ ทุกคนใช้แป๊บเดียวมันก็หมดละ นี่ก็คือข้อดีคือมัน ติดทนนะคะ แล้วก็กันน้ำจริงๆ แบบว่าไม่เยิ้มไม่หลุดระหว่างวันไม่เป็นแพนด้า โอเค อันนี้คือแบบ love เลยตรงข้อนี้ อ่ะ ประมาณนี้ เลย ในส่วนของงานขนตา มาต่อกันที่อายไลเนอร์ วันนี้ทิพย์จะใช้เป็นตัวนี้เลย เลือกตัวนี้มานะคะ ของ Brow It น้องฉัตร ตัว love เลยอยู่ในใจมาตลอดกาลนะคะ เป็นสองหัวแบบนี้ อันนี้จะเป็นแบบเนื้อครีมนะคะ เป็นอายแชโดว์สีมุก ตัวเนี้ยมันจะเป็นอายไลเนอร์สีน้ำตาลเดี๋ยวทิพวาดให้ดู ก็คือมันจะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ เส้นไม่ได้เล็กมากนะคะ บอกก่อน วาดมือซ้ายด้วย ก็จะได้แบบนี้เลยทุกคนแววปะ แววเลย <laughs> มาถึงตัวสุดท้ายที่ทิพย์อยากลองมากเห็นแล้วแบบเอ้ยมันน่าลองอะก็คืออันนี้เลยมันคือลิปกลอสนั่นเอง อันนี้เป็นของ โซแกรมนะคะ สี Peachy Coral เบอร์ 4 นะคะ เขาก็จะเป็นกลอสแบบมีสีเนาะ มา อันนี้ก็แกะใหม่เหมือนกันแล้วเรามาดูไปพร้อมๆกัน กลิ่นหอมแบบเหมือนลูกอมอะไรเงี้ย มันจะมีความแบบฉ่ำวาวนะคะ ไม่แมตต์ตัวนี้ โอเค เนื้อดี เนื้อสัมผัสดีเลย ลืมขออีกหนึ่งขั้นตอนก็คือใช้มาสคาร่าตัว Maybelline ตัวนี้แหละ สีดำ แต่จะมาปัดขนคิ้วนิดหน่อย นะคะ อันนี้ต้องระวังมากๆเลย อย่าลืมขั้นตอนนี้อันตรายมาก ถ้าเลอะแล้วเลอะเลย ลบแล้วเละ เละเลย อ่ะ ลอง แล้วเราไปทำผมกันให้เข้ากับลุคสาวเกาอะไรอย่างนี้ มาหลังจากที่ไปทำผมเผ้ากันมาเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้รอนแบบ ประมาณนี้เลย ยังไม่หมดกับเครื่องสำอางเซเว่น เราขอมาจบตัวสุดท้ายด้วยการ complete look เป็นอันนี้เลยค่ะ นี่มันคือ Hair Finishing Butterfly Pea ตัวนี้จะเป็นเจลที่เอาไว้เก็บรูปผมนะคะ ราคาเนี่ยหลักสิบเท่านั้น จากคนที่มีลูกผมเยอะ เดี๋ยวจะใช้ให้ดู นี่มันจะเป็นแบบนี้ ทุกคนจะเป็นเจลใสๆ แล้วเราก็เก็บพวกลูกผมอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม แล้วก็เอามือจัด แบบนี้ มันก็จะดูเนียบขึ้น เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะสำหรับ Complete Look ในการใช้เครื่องสำอางเซเว่นมาแต่งหน้าชอบนะ โดยรวมคือโอเคเลย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กด Follow แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้มาเจอกับทิพย์บ่อยๆ เดี๋ยวทิพย์จะมาอัปเดตพวกความสวยความงาม รีวิวสกินแคร์ รีวิวเมคอัพ รีวิวเทคนิคความสวยความงามเยอะแยะเต็มไปหมด ถ้าไม่อยากพลาดอย่าลืมกดติดดาว กดแจ้งเตือนสั่นกระดิ่งเอาไว้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ทิปไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย